เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ บิดมะขามตามคำเรียกร้องของหลายๆท่านที่อยากให้ทำ มะขามบิดมะขามให้ดูนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับพบกับเขียวสวน Korat Bonsai Farm KBF วันนี้ทดสอบระบบโทรศัพท์ใหม่ คุณนายเมียอนุมัติซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วครับพี่น้อง เป็น48ล้าน ความคมชัดไม่รู้จะเป็นยังไง อันนี้เป็นคลิปแรกที่ถ่ายด้วยโทรศัพท์ใหม่ของ Samsung A31 A31 <laughs> ในที่สุดเมียก็อนุมัติ ก็เลยมาทดสอบระบบแล้วก็จะทำคลิป ไม่ได้คุยอวดหรอกเด้อเล่าให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวเจ้าหนี้จะทวงหนี้ <laughs> คือหลายท่านน่ะอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการบิดมะขามให้ดูนะครับเนาะ ผมก็เลยว่า ที่จริงวันนี้ก็ยังไม่ว่างเท่าไหร่หรอก เพราะว่าต้องแต่งเพมน่าจิ๋วต้นคลิปที่ให้ดูเนี่ย แต่วันนี้หลายท่านก็ทักมาทั้งใน YouTube ทักมาทั้ง ใน Facebook ก็อยากให้บิดมะขามให้ดูเป็นตัวอย่างมั่งอะไรเนี่ยแนะนำพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เลยมา จะทำให้ดูสักต้นสองต้นเพราะว่าต้นสองต้นผมก็คุยยาวได้เป็นชั่วโมง คนชอบคีโมอย่างที่รู้ นี่เป็นพวกที่บิดไว้แล้ว คือมันก็มีต้นอื่นหลายๆต้นให้อวดแต่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันวางชิดติดกันน่ะ มันก็เลยจะเห็นแต่ต้นเก่าๆเพราะว่ามันยิบง่ายที่สุด เนี่ยเป็นมะขามลีลา ที่ผมบิดไว้ อาจจะ เดี๋ยวทดสอบคือจะมองยากหน่อยเด้อเพราะว่านี่โทรศัพท์ใหม่กล้องใหม่ยังไม่เข้าใจระบบปฏิบัติงานของมัน <laughs> เคยใช้แต่ vivo ตัวเก่ามันเป็น vivo ตอนนี้เครื่องมันเริ่มเต็มมันเริ่มรวน นี่ ก็เลย เมียก็อนุมัติซื้อเครื่องใหม่ให้ก็ เลยมาทดลองถ่าย แต่ว่าดูจากตอนนี้นะผมว่าหน้าผมใสฟิ้งเลยนะ คือมันคนหน้าตาดีอยู่แล้วเนาะ <laughs> อ่ะ ไปบิดกันสักต้นสองต้นพี่น้อง มันจะได้ไม่ยืดยาวเดี๋ยวจะรำคาญกันเปล่าๆแต่บางคนก็บอกว่าชอบนะผมขี้คุยดิ <laughs> เวลาเข้าห้องน้ำนะชอบไปเปิดฟังกัน <laughs> ผมควรจะดีใจไหมเนี่ย <laughs> ไปดูไอ้การบิดเดี๋ยวยกไปบิดเดือนสักต้นสองต้นพี่น้อง เนี่ยมันเยอะขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ประมาณ 2,000 ไม่ขาดอะ นี่ขนาดว่าไก่เขี่ยไม่คณะไก่คุยตายไม่คณะนะ คลิปก่อนเนี่ยคุณนายแม่หัวเสียใหญ่เลย มายกไปทดลองบีดกันจัก3ต้น ที่จริงไม้ตอนนี้ยังไม่สมควรบีดหรอกพี่น้อง ว่ามันโดนฝน มันจะบีดยากหน่อยนึงเพราะว่าไม้อวบน้ำ เอาไปจัก3ต้นก่อนแล้วกัน แต่ก็อาจจะบีดได้ดูต้นเดียวเด้อ อุ้ยภาพชัดๆเนาะ มันจะหลอกตาไหมเนี่ย ไปเอาไปทดลองก่อน3ต้น ยายหามุมในการบีด <laughs> ให้มันสว่างนี่ ต้นก็ประมาณ หลอด ไม้เสียบลูกชิ้น แต่สูงประมาณฟุตหนึ่ง นี่เป็นไม้เพาะประมาณ 5-6 เดือนแล้วนะพี่น้องนี่นะแต่ว่ามันอยู่ในถุงอย่างนี้เนาะมันเลยโตช้า แล้วก็ดีเหมือนกันนะครับบอนไซตัวไวไม่ดีแล้วทำไม่ทัน เดี๋ยวเอากิ่งที่ไม่ต้องการออกก่อน จะเห็นไหมน้อนี่เดี๋ยวต้องตั้งกล้องใหม่ <laughs> หาคนช่วยถ่ายไม่ได้ ให้ลูกท้ายถ่ายก็เยอะก็จะเป็นอย่างคลิปที่แล้วเหรอพี่น้องเลยเดี๋ยวเปิดไม้เบื้องเดี๋ยวปิดไม้เบื้องเดี๋ยวหันไปทางนู้นทางนี้ โอ้ยตัดยาก <laughs> บ่นให้ฟัง <laughs> เดี๋ยวเจ๊แก้วเขามาบอกแน่ๆเลยว่า ขี้บ่นแท้ๆเขียวนี่เขียวเขียวคนขี้บ่น <laughs> หาลวด คือผมหาลวดเบอร์3ไม่เจอ เจอก็เป็นเบอร์นี้เลย5หรือเบอร์5น่ะหรือ4อ่ะอยู่ประมาณเนี่ยใหญ่เกินไปแล้วก็เล็กเกินไป เนี่ย ผมหาม้วนลวดไม่เจอเพราะว่าไม่รู้แฟนเก็บไว้ไหน ตอนนี้นางไม่อยู่บ้าน ก็จะขอแก้คัดด้วยการ ใช้วิธี เอาลวดทบ2เส้นแล้วกันนะพี่น้องเนาะมันก็ใช้ได้เหมือนกัน ทบ2เส้นนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะเวลาลื้อมันลื้อสะดวก หาแท่นรองไม่เจอ <laughs> เดี๋ยวยืมไอ้กล่องส่งต้นไม้เมียก่อนแล้วกัน ยืมแป๊บหนึ่งนะคุณเมียนะ ส่งต้นไม้ เอามาวาง เมียไม่ให้ยืมกระถางเมียไม่ให้ยืมกล่องส่งต้นไม้ <laughs> เดี๋ยวกล่องเขาจะเปื้อน เอาได้กระถางอันนี้มาแล้วกันโอ้ยลำบาก เพราะว่า กำลังรื้อสวนย้ายสวนอย่างคลิปหลายๆคลิปที่ผ่านมาแล้วพี่น้องคราวนี้ของมันก็เลยกระจัดกระจายย้ายไปทั่วมาดูกันบิดมะขามเนี่ย ผมพยายามจะหามุมที่ให้พี่น้องได้เห็น ชัด ที่สุด จะได้เข้าใจดูแล้วก็นอกจากขี้โม้กันมันมีสาระมึง ก็ที่โค้ดเห็นนี่เห็นโค้ดอยู่นี่คือผมพยายามหาโคนต้นของมันนะ ว่ารากมันบีดไปทางไหนอะไรยังไงเราจะได้รู้ จะเห็น ไหม เราจะรู้เราจะได้บีดลวดไปถูก ว่าเราควรจะบิดไปทางซ้ายทางขวา อยากให้ไม้ไปทางขวาแล้วก็เข้าลวดทางซ้ายอยากให้ไม้ไปทางซ้ายแล้วก็บิดลวดไปทางขวา งงไหมงง <laughs> ผมจะเข้ามาทางนี้นะ หลายท่านอาจจะบอกว่ามันดูง่ายดี แต่มันก็ยากนะพี่น้องนะ คือนี่ย้ำนะครับว่าเป็นแค่การบิด เบื้องต้นก่อน เพราะว่า รูปทรงมันก็อยู่ในใจของท่านนะท่านชอบบิดแบบไหนจะเอาเป็นโต๊ะกระถางเป็นบิดทรงต้นขึ้นสูงเป็นบิดเกลียวกราฟโอ้หลายตลบอ่ะ อันนี้ผมจะค่อยๆนวด บิดไม้ต้องใจเย็นๆพี่น้องถ้ามันแข็งหลายถ้าเสียงดังแป๊ะก็หยุด นี่มะขาม นี่เขาเรียกว่าลวดแรกการเข่าลวดแรกเข่าลวดที่หนึ่ง มันก็จะเป็นทรงเหมือน สปริงโชคเป็นอะไรไป นี่ผมจะทำมีจินตนาการในหัวแต่จะบอกไม่ได้ว่า จะประมาณไหน อย่างที่บอกทุกครั้ง <laughs> ผมจะบีท มันก็จะเหมือนสปริงโชคสปริงนั่นแหละ เราก็อย่างที่บอกว่า นี่เป็นการเข่าเบื้องต้นลวดแรก เดี๋ยวพอลวดสองเราจะเข่าสลับ จากเข่าขวาน่ะ มาเข่าซ้ายพอลื้อลวด นี่ออกปุ๊บ แล้วเราก็มาเข่าลวดซ้ำอีกทีนึงเราก็มาสลับเข่าไปทางซ้ายแล้วก็บีดกลับคืนมาทางขวา งงไหม <laughs> นี่อันนี้ผมจะทำเป็น เกลียวขึ้นมาอย่างพี่น้องเห็นเนี่ย เราเนี่ยก็ตีโค้งกราฟ ค่อยๆค่อยๆ มะขามข้อดีมันคือกิ่งเหนียวแล้วก็ ยังไงล่ะ กิ่งเหนียวข้อที อุ้ยกันไก่หายอีกอะ <laughs> ก็ทำเองอยู่คนเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยหันซ้ายหันขวา เงียบเมียถึงบ่น หลอนหมดแล้วตอนนี้ ยิงต่อปั๊มเข้าไปดูได้นั่นไป3กระป๋อง บิดตั้งคืน แค่ต้นเดียวก็ได้คลิปนึงนะพี่น้อง คือคีโมยาว แล้วก็เวลาทำอะไรสอนอะไรผมก็อยากสอนแบบ สอนแล้วเอาไปทำได้จริงนะ คนไหนจะไปทำขายทำเป็นงานอดิเรกอะไรก็ผมก็ไม่ได้นั่นหรอก แต่ซื้อผมอะก็ดีผมก็ดีใจ <laughs> คือปลูกไม้ขายก็อยากให้มีคนซื้อเนาะแต่คนไหน เอาไปลองบิดเองก็ส่งเสริมนะไม่ได้ห่วงวิชาห่วงอะไร เดี๋ยวนี้ก็แบ่งปันกันไปได้ผม ถือว่า ยังไงล่ะ ถ้างั้นผมคงไม่มาทำคลิปเกี่ยวกับ วิถีชีวิตชาวสวนบอนไซเนาะพี่น้องเนาะถ้านั่นอ่ะ นี่บิด ชีฟเห็นไหม เริ่มมาละ อันนี้สำหรับพวก ท่านที่ชอบสายบิดนะครับสายบิดแบบ เป็นเกลียว คือไม้จัดรากนี่มะขามจัดรากนี่จะเอาไว้ทำชุดหลัง คือผมจะไม่ใช่จัดรากแบบว่าพอเม็ดมาแล้วจัดรากแต่ผมใช้วิธีเสียบราก เดี๋ยวจะเสียบรากมะขามยังไงให้มันรากรอบเนี่ยเดี๋ยวจะนำเสนอในคลิปต่อไป คือผมจะให้มันดีดกลับมาให้ได้ ให้มันย้อนกลับมาหา ช่วงของโคนต้น ให้มันย้อยต่ำลงมานะพี่น้อง เนี่ยถ้าเข้าลวดมากแล้วมันเป็นอย่างนี้แหละมันจะเขาเรียกว่าไงล่ะ เวลาลื้อ เปลือกแตกนิดหน่อยไม่เป็นไร มันดีด้วยซ้ำไปนะถ้าเปลือกแตกอะแต่ใหญ่ต้นแตกนะต้นแตกใส่ฮักนี่ตายนะ ถ้าเปลือกแตกเห็นไหม เดี๋ยวพอ เสร็จแล้วเรายาทา พอมันใหญ่กว่านี้มันจะขึ้นเป็นปูดเป็นปมดูเก่าแก่ เห็นไหมกราฟมาละ กราฟมาในทางที่เราต้องการละ อันนี้ก็ทำให้มันคำนับลงมา เป็นไม้อ่อนน้อมถ่อมตน คือบิดกราฟแล้วก็โค้ง โค้งขึ้น นี่ ตรงนี้มันจะดูชิดไปหน่อย ดึงก็หน่อยนึง อึบ เนี่ยได้แล้ว หนึ่งต้น โอ้โหใช้พลังงานเยอะเหมือนกันนะ เห็นไหม นี่ หนึ่งต้น นี่ ได้เป็นไม้โค้งกราฟลีลาสปริงโชค ให้มันต่ำลงมาอีกนิดนึง คืออยากให้ตัวเนี้ยมันลงมาชิดแถวเนี้ย บิดช่วยมันอีกนิดค่อยๆค่อยๆชิบ เบาๆเบาๆนี่ได้แล้ว โอเคแล้ว นี่คือการบิดประมาณนี้แหละโอ้ยต้นเดียว13นาทีเลยแค่การบิด <laughs> กล้องตัวนี้มันดีตรงนี้พี่น้อง คือไอ้รุ่นเก่าตัวเก่ามันไม่มีจับเวลาให้ผมรู้เลยนะผมต้องมาคอยแตะดูว่ามันกี่นาทีผ่าน ตัวนี้มันบอกเวลาบอกอะไรพร้อมเลย หายาฝาแดงทาเปลือกที่แตกมันจะได้กันเชื้อรา แล้วก็สมานแผลเร็ว คือถ้าเปลือกแตกย่ำนะเปลือกแตกไม่เป็นไรใหญ่ต้นฮักถ้าต้นฮักอ่ะ มันจะตาย หมายถึงไอ้ยอดที่ตรงส่วนฮักตายแต่ถ้าฮักช่วงอย่างเงี้ย ตรงนี้ตายแต่ตรงนี้ไม่ตายนะโคนต้นมันก็จะเกิดกิ่งใหม่แต่มันเสียเวลาเรา แต่ถ้าเป็นไอ้เปลือกแตกเปลือกฉีกอย่างเงี้ยไม่เป็นไร นิดๆหน่อยๆเราสำหรับผมถือว่ามันดีด้วยซ้ำไป เพราะมันทำให้ไม้ดูปูดดูปมดูเป็นความเก่าแก่ ดูมีความเก่าแก่ ได้ไปแล้วหนึ่งต้นเอาแค่ต้นเดียวเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ารวมแล้วมันน่าจะ10เกือบ20นาทีนี่ต้นหนึ่ง นี่ได้ต้นหนึ่งแล้วพี่น้องย้ำนะพี่น้องว่าอันนี้เป็นแค่ลวดหนึ่งเรียกว่าลวดแรกลวดหนึ่ง คือการเข้าลวดครั้งที่หนึ่ง นี่ มันจะดูเป็นสปริงโชคเป็นอะไร ก็ช่างมัน เดี๋ยวเราปล่อยโต ก็คงประมาณอีกสักเดือนกว่าๆถ้าบำรุงดูแลดีๆนะนี่ผมต้องมาย้ายใส่กระถางแล้วนี่ก็เพิ่มดินเพิ่มอะไร พอมันแข็งแรงสักหน่อยก็เพิ่มปุ๋ยมันจะได้แข็งแรงเห็นไหมว่ารากมันทะลุกระถุงแล้ว พอไม้มันโตเริ่มจะอมลวดละ เราก็ลื้อลวดออก แล้วเราก็เข่าลวดกลับด้านเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าขวานะเวียนขวา อันนี้พอเข่าลวดสองเราจะเข่าเวียนซ้ายคือเข่าสลับด้าน เราไม้มันก็จะงึกงักงึกงักกลับด้านก็ไปก็มามันจะดู คดเคี้ยวอย่างที่ ต้นใหญ่ที่ท่านเห็นต้นใหญ่นะครับ นี่แต่นี่เป็นการบิดเบื้องต้นคร่าวๆก่อน ตามสัญญาที่บอกรับปากว่าจะบิดให้ดู คนไหนกำลัง สนใจอยากบิดไม้คือบิดได้ทั้งหลายอย่างนะไม่ใช่เฉพาะมะขาม แต่นี่ไม้แต่ละอย่างนะมันก็จะมีกิ่งอ่อนกิ่งเหนียวกิ่งแข็งเหมือนกันดังนั้นท่านก็ต้อง ศึกษานิสัยของไม้แต่ละอย่าง คนเลี้ยงไม้เลี้ยงบอนไซเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่า ทำเป็นนะต้องรู้จักนิสัยไม้นิสัยดินอะไรด้วยก็มันมีรายละเอียดของมันนะพี่น้อง ว่าต้นไหนเป็นไม้ กิ่งอ่อนข้อที ข้อห่างเป็นไม้ชอบน้ำเป็นไม้แบบ ไม่ชอบน้ำเป็นไม้แบบ แฉะเป็นไม้แช่น้ำได้แช่น้ำไม่ได้อย่างพวกโมก พวก ลิ้นซานเราแช่น้ำได้ไม้พวกนั้นเป็นไม้แช่น้ำคือเอาถาดรองน้ำอะ วางรองอย่างนี้ได้พวกเทียนทะเล แต่ถ้าเป็นมะขามอะเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำเหมือนตะโก คือรดเปียกได้แต่อย่าแบบแช่จนแช่อย่างนั้นรากเน่าแล้วก็มีโอกาสเป็นเชื้อราอันนี้พูดจากประสบการณ์ผมเด้อ เพราะว่าต้นไหนที่ผมแบบ เป็นแอ่งอะพื้นที่ผมวางแล้วมันเป็นแอ่งแล้วรากมันแช่ตลอดเวลาน่ะ เน่า <laughs> ดังนั้นผมเลยมีความคิดว่ามะขามเป็นไม้ที่ไม่ค่อยชอบน้ำแชะ ชอบน้ำ แต่ไม่เอาแชะเอางี้สรุปอย่างนี้แล้วกันอ่ะปิดท้ายคลิปแล้วพี่น้อง ทำให้ดูได้ต้นเดียวอีก2ต้นเนี่ยถ้าทำก็ เป็นชั่วโมง เพราะว่าเป็นคนชอบคุย <laughs> เนี่ย ดูไปถ้าไหนดูไม่ทันไม่เข้าใจก็รีเอาเด้อพี่น้องเด้อดูหลายๆรอบเอาแล้วกัน นี่ อ่ะจะไปแต่งเพมน่าจิ๋วละ โอ้20 นาที <laughs> เดี๋ยวต้องไปตัดต่อสุดท้ายแล้วครับพี่น้องขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู ช่องผมสวนของผมช่องเล็กๆสวนเล็กๆสวน Korat Bonsai Farm KVF ก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมความขี้โม้ขี้คุยของผม สาระมั่งขี้โม้มั่งก็อย่างทุกท่านดูแล้วครับรู้นิสัยกันเนาะก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้กันนะครับ ไปจริงๆแล้วครับพี่น้องจะไปทำงานแล้วครับสวัสดีครับ จะทำให้ได้สัก3ต้นนะที่จริงอยากทำหลายทรงให้ดู แต่ มันยาวมาก